บุ๋ม ปนัดดา เล่าระทึกชาวบ้านรอดระเบิดเพราะกาแฟบ้านเละยกเว้นรูปภาพ 3 ภาพ ลงพื้นที่ชายแดนด้วยตัวเองสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่อพยพจากเหตุการณ์ไทยกัมพูชา ล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาได้ออกมาโพสต์ภาพขณะเข้าไปดูบ้านที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักโดนระเบิดทำลายจนไม่เหลืออะไรเลยเว้นแต่รูปภาพ3ภาพที่หลงเหลือไว้ จากนั้นบุ๋ม ปนัดดายังเผยต่อว่าเจ้าของบ้านหวิดเสียชีวิตแต่เพราะหิวกาแฟจึงทำให้เดินออกมาซื้อจากนั้นไม่ถึง3นาทีระเบิดก็ลงเต็มๆซึ่งโชคดีมากไม่มีใครอาศัยอยู่ในบ้านในเวลาดังกล่าว บ้านหลังนี้โดนทำลายทั้งหลังจากระเบิดไม่เหลืออะไรเลยยกเว้นรูปภาพ3ภาพ สมาชิกในบ้าน 7-8 คน โชคดีไม่เป็นอะไร พี่ผู้ชายที่ยืนข้างบุ๋มโชคดีมากที่หิวกาแฟเลยออกไปซื้อกาแฟไม่ถึง3นาทีระเบิดลง วิ่งหลบกันวุ่นวาย เบื้องต้นมูลนิธิองค์กรทำดีมอบเงิน 10,000 บาทเผื่อไว้ดูแลตัวเองก่อนไว้ซื้อของใช้ที่จำเป็นส่วนตัวบ้านรอทางภาครัฐดำเนินการต่อไป